สวนทุเรียนนะครับ ใกล้ถนนสุขุมวิทนี่ถนนหน้าแปลงนะครับ ไฟฟ้าพร้อมเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ 3 ไร่ 30.5 ตารางวานะครับ มีลำราง มีที่แถมที่งอกนะครับหัวไร่ไปนาด้วยนะครับพิกัดตำบลวังหว้าอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ นี่ครับผลผลิตที่ผ่านมาตอนนี้เก็บผลแล้วนะครับ แต่งกิ่งใบจะน้อยสักหน่อยนะครับ แต่ว่า ต้นใบสมบูรณ์นะครับนี่ครับดูความสมบูรณ์นะครับ จากราคาเดิม 4.8 ล้านนะครับ เหลือ 4.6 ล้านแล้วนะครับ ลดราคานะครับ ก็ลองดูครับต่อรองได้ครับนี่ครับ ไม่ใช่ลดแล้วยังต่อไม่ได้ก็ต่อได้เหมือนเดิมนะครับทุเรียนหมอนทอง110 ต้น มีกระดุม 44 ต้นนะครับ รวมทั้งหมด 124 ต้น เต็มแปลงเลยครับ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ทุเรียนอายุ 10 ปีนะครับนี่ครับกำลังจะแตกใบใหม่นะครับ วางระบบสปริงเกอร์บ่อน้ำพร้อมใช้นะครับ ห่างจากปั๊มปตท.หนองน้ำขุ่น 650 เมตรนะครับ ห่างจากสุขุมวิทเพียง 250 เมตรนะครับนี่ครับเอกสารโฉนดครุฑแดงนะครับสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมนัดดูฐานที่จริงต่อรองราคาได้เหมือนเดิมนะครับใครหาอยู่สวนทุเรียนช่องนี้ช่องเดียวนะครับตอบโจทย์เลยครับฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม